ที่นาทำเลดีในแหล่งชุมชน ติดถนนคอนกรีต ห่างถนนหมายเลข 12 เพียง 500 เมตร สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมที่ดินชัยนาม ตั้งอยู่ที่ตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก มีเนื้อที่ 1 ไร่ 2 งาน 30.6 ตารางวา เป็นโฉนดคุดแดงช44107 ทางทิศตะวันตกจะมีหน้ากว้างติดถนน 32 เมตร ทิศตะวันออกท้ายแปลง 38 เมตร ทิศเหนือยาว 89 เมตร และทิศใต้ 75 เมตร แปลงที่ดินจะอยู่ในแหล่งชุมชน ติดถนนคอนกรีต ไฟฟ้า และน้ำประปาเข้าถึงแปลง มีทางเข้าออกสะดวกสบาย ใกล้เพื่อนบ้าน สะดวกสบายสุดๆ จะขายตามสภาพนี้เลย ทางทิศเหนือของแปลงที่ดิน ไปทางถนนหมายเลข 12 จะอยู่ห่างจากโรงเรียนวังทองพิทยาคมบ่อทอง 3.3 กิโลเมตร โรงเรียนบ้านบึงพร้าว 850 เมตร ส่วนทางด้านตะวันตกจะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลวังทอง 5.1 กิโลเมตร อบต.วังทอง 3.1 กิโลเมตร วัดบึงพร้าว 1.3 กิโลเมตร และทิศตะวันออกห่างจากอบต.ชัยนาม 6.6 กิโลเมตร ปั๊มน้ำมันปตท.ชัยนาม 3.2 กิโลเมตร สถานที่ใกล้เคียงอื่นๆ ห่างจากที่ว่าการอำเภอวังทอง 4.5 กิโลเมตร ใช้ระยะเดินทางประมาณ 7 นาที ห่างที่ว่าการอำเภอเมืองพิษณุโลก 23 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 29 นาที ห่างสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่ 2 19 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 18 นาที ที่นาในแหล่งชุมชน ติดถนนคอนกรีต ห่างถนนหมายเลข 12 เพียง 500 เมตร ไฟฟ้าและน้ำประปาเข้าถึง รอให้คุณมาเป็นเจ้าของแล้วตอนนี้ หากท่านใดสนใจ ติดต่อฝ่ายขายกับทางเราได้ที่เบอร์ 062-394-1698 หรือ 062-541-6224 รีบจองเลย